สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องพี่ฮายู
ครับ พี่ P Payu ดูคุณครื้นเครง ดูคุณครื้นเครง
ของที่ผมรอคอยมันมาแล้วคุณ
กี่เดือนเนี่ย
ก็หลายเพลาอยู่ ก็ นี่คือของที่ได้มานะครับมีสองส่วน นี่คือ ได้ตอน สิบเอ็ด สิบเอ็ด
อ่า
Flash sale
flash sale
อ่า
ลดไปเท่าไหร่
จากสองร้อยห้าสิบเหลือหนึ่งร้อยสามสิบ
อู้
นั่นก็คือ photoset หมื่นเส้นทาง
อ่านะครับ
ผมตามหา
เป้ใบนี้
เป้ฟูอยู่
อ๋อ
ผมมาลุ้นว่าผมจะได้สามสามเซตเนี้ยผมจะได้เป้
เป้ฟู
ฟูหรือเปล่า
เพื่อมา complete กับเซตนี้
ถูกต้อง
นี่คุณ
ยอมลงทุน
นี่คุณหามานานจนคุณต้องส่งหมดเลยเหรอ
ผมหาในตลาดไม่ได้เลยผมขอเป็นจักรวาลส่วนตัวผมแล้วกัน
เอ้ยแล้วแต่เลยคุณ
เออไม่มีแต่ไฮไลท์วันนี้
คือ
Photoset รุ่นสาม
ว้าย เดี๋ยวอะไรดลใจให้คุณซื้อรุ่นสามเนี่ย
อยากได้ เอส เอส อาร์
นั่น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 
ไม่ได้โอชิใครเพิ่มจริงๆจริงๆก็
จริง
ผมซื้อปก Earn กับแพนเค้ก
อ่า
แล้วมารู้ตอนเซ็นไป
ว่า
อยู่คนละทีม
อ๋อเออใช่เอิญ
เออเป็นเป็น support คนละทีม
อ่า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 
Earn เนี่ยจะอยู่ บี ทรี
อ่า
ส่วนแพนเค้กจะอยู่
เอ็น ไฟว์
เอ็นไฟว์
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
อ่า
ลูกสาวลูกสาว
อย่างที่เรารู้กันว่ารุ่นสามเนี่ยมาใหม่สิบเก้าคน
อืม
คุณกับผมเนี่ยจำได้ครบหรือยัง
จำไม่ได้ครบสารภาพเลยขอโทษครับน้องพี่จำไม่ได้ครบจริงๆคือตอนนี้
พี่ก็ขอโทษเลย
สมองการจำพี่ตกต่ำมาก
น้องรุ่นสามเนี่ยผมรู้จักอยู่ไม่กี่คน
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
อ่า ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกันถ้าน้องคนไหนที่พี่จำชื่อไม่ได้ต้องขอโทษด้วย
อ่า นะครับวันนี้เรามีนี่ตู้ปลา
วันนี้มีตู้ปลาอ่าอำลาของตู้ปลา
อำลาของ
ฟีฟ่าและเข่ง
ใช่ใช่
โอ้วันนี้เป็นไลฟ์ที่ยาวนานมาก
เออก็ประกาศปั๊บเหมือนกันตอนแรกมีลงไปเดือนเป็น
อืม
ธันวาด้วย
อืม
<laughs> แต่ก็นั่นแหละครับเป็นวันนี้นะฮะนานเนาะตั้งแต่กี่โมงอะ
ก็ไลฟ์นานมากแต่คุ้มค่าทุก
ทุกนาที
ทุกนาทีจริงๆเพราะว่า บรรยากาศของ เพื่อนรุ่นสอง
เออเออเออ
ที่น้องมาบรรยายเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าน้องผ่านอะไรมาเยอะมาก
เออ เออเราไม่ได้เห็นบรรยากาศของรุ่นสองล้วนแบบนี้มานานมากเหมือนกันนะในสภาพของที่เป็นตู้ป่าก็ก็ดีนะผมดีผมรู้สึกเออ
อืม อืม
น้องเขารักกันมากเลย
แล้วตอนใช่แล้วตอนจบเนี่ย เกือบครบแก๊ง มังกรหยกไฟแล้วอะ
นะก็
ขาดดีนี่อะ
ก็นั่นแหละก็
อืม ก็เห็นความสำอ่าเขาเรียกว่าความ ความสัมพันธ์ของน้องๆรุ่นสองแล้วก็มังกรหยดไฟด้วย
รุ่นสองกันมากขึ้น
ก็เห็นว่า
ใช่ใช่
น้องผ่านอะไรกันมาเยอะจริงๆ
เยอะจริงๆนะครับก็
อ่ะ ใส่ถุงมือกันแล้วนะ
เออ
โอเค และวันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์ก็จะมีงานจับมือ
อ่ะคือเราไปแค่วันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆเนอะ
ใช่ก็ต้องขอโทษจริงๆที่วันเสาร์เราไปไม่ได้
เนาะเราไม่ว่างเลย
แต่ วันอาทิตย์เนี่ยไปถึงงานอ่ะ ก็น่าจะเกือบเกือบสี่โมงเย็น
เออซื้อทันเนาะซื้อทันแหละเออ
ก็คงทันแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวดูสถานการณ์อีกที
เออถ้าไม่
แล้วครั้งเนี้ยพี่หลวงมาด้วย
เฮ้ยแต่เราไม่เจอเขาอะดี
นั่นแหละ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็ฝากพี่หลวงซื้อ
ต้องรีบบอกเลยนะ
ต้องรีบบอก
อ่า
อ่ะ เรามาแกะ อุ้ยตื่นเต้นนะคุณ
คุณซื้อมาของอ่าใครนะ
เอิร์นกับแพนเค้ก
เอิญกับ แพนเค้ก อ่าก็คือเป็นปกสามแบบ
ใช่ปกทั้งสามแบบของทั้งสองคน
อ่า ก็คือก็จะเหมือนตอนที่แบบ
มีหกเซต
เหมือนตอนที่เป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็คือที่แบบว่าเลือกปกได้ใช่ไหมเอ้ยวันนี้
ใช่ครับ เลขไม่เรียงกันนะ
อ้าวสุ่มจับเหรอ
หกเจ็ดสาม หกจอนสี่ ห้าหกสี่ เก้าสาม สามหนึ่งหก ห้าสี่ห้า อุ้ยไม่ซ้ำอ่ะ
แปลว่านี่คือเขาจับมาขยำขยำรวมแล้วก็
เออเขาจะมาขยำรวมจริงๆ งานเนี้ย มันอยู่ที่ดวงด้วยเพราะว่าในเซตเนี้ยจะมี
อันแน่นอน
เอส เอส อาร์ ของน้องรุ่นสามอยู่ด้วย
เขาระบุไหมว่ารอบนี้มีกี่ใบ
ไม่แน่ใจว่าน้องรุ่นสามแต่ละคนเนี่ยจะมีกี่ใบ
อืม
แต่ที่แน่ๆ Panda Boy
อ่ะฮะ
ซื้อสามเซตได้ เอส เอส อาร์ Hope
โอ
ส่วน้พี่อีกหนึ่งคนบ้านจิ๊บ
อ่า
ซื้อสามสิบเซต
อ่า
ไม่ได้สัก เอส เอส อาร์
คนมันจะได้เนาะ
อืมเราก็มาลุ้นกันแล้วกันว่า
เออ
บ้านเราผู้มีเรื่องดวงอับ <laughs> ก็มาลุ้นกันแล้วกันว่า
อ่า
จะได้ใครบ้าง อ่ะ เซตแรกเลยนะ
เปิดเลย
แล้วมันมีปัญหาด้วยนะคุณ รู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ว่ากระดาษ เอส เอส อาร์ ข้างหลังจะเป็น I am
อ๋อคือเห็นข้างหลังกระดาษปุ๊บรู้เลย
ใช่
เซตรูปพวกนี้คือเราจะไม่เราจะไม่ได้สังเกตเห็นโครงหน้าแต่ละคนเลย
ใช่
คือเราไม่ได้ เราไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตารุ่นสามเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ย
อืม ต้องดู theater เท่านั้นถึงจะ
ใช่หรือว่าดูเซนไป
ยังเห็น ใช่
นะฮะซึ่งดูเซนไปซึ่ง
อ่ะ
นั่นแหละมา
ก็ต้องเป็นหน้าปกหรือเปล่า
เออแม่ปกเปิดอยู่แล้ว อ่ะแพนเค้ก
อ่า
อ่า
แพนเค้กแบบ อ่า แบบเขาเรียกอะไร close up
close close up นะฮะ
แผ่นที่สอง แผ่นที่สอง
ลูกแพนลูก
อันนี้ก็มาลุ้นกัน โมเน่
<laughs> คุณเห็นทรงอย่างนี้แล้วคุณรู้เลยเหรอ
ใช่
ก็น่าจะโมเน่แหละโมเน่อะ
เปิดไหม หนึ่ง สอง สาม
โมเน
นี่โมเน่
่ นี่
อ่า ต่อมา
หัวหน้าทีมกีฬาสีนะฮะสีอ่าสีฟ้าอ่า
ใช่ สีฟ้า อ่า ใบที่สาม ไม่ใช่ เอส เอส อาร์
ตึ๊ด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 ผมอย่างนี้อืมยาก
อื ม
ยากจังเลย
ผมไม่รู้
ไม่รู้เอาไอเดียอีกหน่อยดิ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 
ผมไม่รู้
เฮ้ยเหมือนฮูป
ฮูปไหม
แอบเหมือนฮูป
ฮูปไหม
อ่ะฮุบ
อ๋อฮูปหนึ่งสองสาม
สอง ฮุบไม่
ปาเอย่า
<laughs> ไอ้คุณรู้เลยเหรอ อ๋ออ๋อนี่คือปาย่าเหรอ
เออ ใช่นี่คือปาเอย่า
เอ้ยจำได้ว่าน้องขึ้น stage ได้นี่
ใช่คือน้องน้องเป็นที่ต้องการของทั้ง บี ทรี และ เอ็น ไฟว์
อ่าใช่จำไม่ละ
อ่าแต่มาจบที่ เอ็น ไฟว์
เอ็นไฟว์ นะฮะ
อืม
ตะหวานกับเป้ดิวมาได้นะฮะ
นั่นอีกคน
เอโมเน่ไม่ใช่โมเน่
มีน มีน
อ่ะมีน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 
มีนหนึ่งสองสาม
น่า
นี่ มีนแห่ง BNK48 รุ่นที่สาม
น่ะสะกดไม่เหมือนกันนะครับ
ซึ่งเป็นคนเชียงใหม่
เหมือนกัน <laughs> เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกันแต่ชื่อสะกดไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
อืม อ่าคนนั้น M E E N ใช่ไหม
ใช่แต่อันนี้ M E A N
อ่า
อ่า
ต่อมาใบสุดท้าย เอากระดาษออกก่อน
ก็น่าจะไม่ใช่ เอส เอส อาร์ แหละเพราะขาว
ไม่ใช่แล้ว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ไม่
ทรงเหมือน Earn
ถ้าทรงนี้นะถ้า ถ้าไม่ใช่รุ่นสามนะผมบอกว่าจะเป็นจีจี้
<laughs> ใช่อะแต่ก็
เออแต่อันเนี้ยไม่แน่ใจ
เออแต่ก็เหมือน Earn นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
งั้นเอิร์ธอ่ะงั้นเอิร์ธงั้นเอิร์ธ
ไม่ใช่เอิร์ธ
ไม่ใช่เอิร์ธเหรอ จะใคร
แต่เป็นน้องรุ่นสามเป็นอยู่ภาคอีสาน
ก็เอิร์ธไงอุดรอุดรอุดรเหมือนนีนี่ป่ะล่ะ
ไหน ไม่แน่ใจ
ถ้าเพื่อนนีนี่
ชื่อชื่อชื่อน่าจะสองพยางค์มั้ง
เหรอ
อ่ะ
ข้าวฟ่างป่ะ
ไม่ใช่เข้าฝั่ง อ่า
ยากจังเลยเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะเปิดหนึ่งสองสาม
เอิบ
เนี่ยเนี่ยผมรู้ว่าน้องคือน้องคนเนี้ย
อ๋อ เหรอ
เออเนี่ยยาหยี
อ๋อยี
เนี่ยผมรู้ว่าน้องเนี่ยน้องหน้าตาเนี่ยอ๋อชื่อยาหยี
โอเคครับ
เมมไว้เมมไว้ยาหยี
ก็เป็นเป็นเป็น
อ่า
บทเรียนให้พวกเรานะฮะ
เออ
ว่าเออประมาณนี้นะ
อ่ะ เมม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 
เมมไว้เมมไว้
เมมไว้เมมไว้อ่าเซตสองนะครับ
แพน ปกแพนเค้กหรือเปล่า
อืม
และมาเป็นแบบนี้ก็แพนเค้ก
อ่าแพนเค้กแพนเค้กแหละ
นะดูกันว่าลูกสาวหน้าตาจะออกมาเป็นรูปของส่วนของอันนี้ half เนาะ
อืม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เออ
รูป
นี่นะครับครับ
เนาะมีส่วนผสม
เอาจริงๆที่ผมอะ
ที่ดี
ซื้อของ แพนเค้กมาเพราะว่าผมรู้สึกมันมี เสี้ยวเหมือนจิ๊บอะ
อ่า
กับ วีรยา
อ่ะเอาจริงคือตอน
อืม
ตอนงานชังเก้นน่ะ ผมก็เห็นแพนเค้กวิ่งวิ่งอยู่ข้างๆด้วยก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องมีออร่า
เออ อืม
รอแค่การเติบใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งน้องจะแบบว่าน่าสนใจมาก
เออ ครับ น้องยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะ
ใช่ยังเป็นเด็กอยู่เลย
เอออ่ะคนที่สอง มีนอะ
มีนมีนมีนก็มีผมข้างงั้นก็น่าจะมีแล้วล่ะ
มีน นี
เอ่
อุ๊ยเซมิมีนแล้วนะ
๊ เออเอาสิ
เออ
ลงสมพงษ์คนเชียงใหม่เปล่า
อืม อย่างนี้ต้องซื้อ ซี จี เอ็ม สินะ
<laughs>
อ่ะ
อ่ะไม่ เอส เอส อาร์ ครับ
ใบสามไม่ใช่ เอส เอส อาร์
และมาเป็น
อันเนี้ย
อ่ะอันนี้ไม่ไม่พีคก็ข้าวเจ้า
ผม
เอ้ย
ผมว่าเข้าฟ่าง
ไม่ใช่มันมีมีคนหนึ่งอะไรวะ
อ่า
เจ้าเข็มถ้าไม่พีคก็เจ้าเข็มอ่ะ
อ่ะ ผมว่าเข้าฟ่าง
อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เข้าฟ่างเหรอ เฮ้ยคุณโอ้ย เอาเรื่องนะเนี่ยเอาเรื่องนะเนี่ยเราอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแม่นนะเนี่ย
อ่า นะ
แต่ข้าวฟ่างนี่ก็ดีนะ
เออ
น้องหน้าหน้าตานะ
แล้วมีคนในช่องผมบอกว่า
เออ
รู้จักก็แบบเหมือนวิ่งเล่น วิ่งเล่นเออ
โตมาด้วยกัน
เหมือนแบบวิ่งเล่นให้เห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย ผมก็แบบอ๋อ
เออ
จะได้จำไว้ เพราะว่าเข้าฟ่างเองอ่ะ ก็เป็น นักร้อง ร้องเปิด stage ของ เอ็น ไฟว์ วันที่ผมไปงาน Grab ด้วย
อ่า
อ่า คนที่สี่
โอ้ เปิดมาอย่างนี้อีกหน่อยดิขอคิ้วดิขอคิ้วดิ
อีกหน่อย
โอ้ยากจังเลย
ผมก็คล้ายๆกันเลย แต่คิ้วไม่ใช่ คิ้วไม่ใช่
เฮ้ยแต่เขาฟางนี่แหละเขาฟางนี่แหละอะ
คิ้วไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ข้าวฟ่าง
เฮ้ยแต่ก็ปัดลงมา
เออ อีฟ ผมว่าอีฟ
อีบเหรอ
อีฟ
ไป
มาหนึ่งสอง
มั่นใจป่ะมั่นใจป่ะ
สาม
ฮึบ
<laughs> ไม่ใช่
เออพิมพ์
พิมพ์ พิมพ์รุ่นสาม
นี่ก็อีกพิมพ์
อ๋อ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ
อีกหนึ่งพิมพ์นะฮะพิมพ์จาก BNK48 นะฮะ
เออ อ่ะ ใบสุดท้าย
แต่น้องพิมพ์นี่มีคนแซวอีกนะเรื่องเสื้อ
ทำไมครับ
เรื่องเสื้อกีฬาสีอ่ะเพราะ ซี จี เอ็ม ก็มีพิมพ์ไง
อ๋อ
เออแล้วมันต่างแค่โลโก้ที่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ เฮ้ย
อ่ะพีค
อันนี้เห็นเลยอ่ะ พีคเลยอ่ะ
พีคเลย
พีคเลยครับ พีคเท่มาก
เอ้ยเอาจริงทั้งเท่ทั้งสวยได้เลย
อืม หน้าพีคเนี่ยคมมาก
หน้าคมหน้าเก๋มาก
ใช่ใช่ใช่ ก็เห็นตอนที่ขึ้น บี ทรี ก็เห็นเลยว่า อ๋อ สมควรจะอยู่ บี ทรีจริงๆอืม
ถูกต้องถูกต้อง ต้องอย่างนี้แหละ
อืมโอเค
เออ จริงๆไปแบบไปยืนคู่ฝ้ายก็จะแบบสไตล์คล้ายๆกัน
ใช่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  ยังไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ
ไม่แผ่นหน้าปกหน้าปกใจเย็น
อ๋อ ตกใจ หน้าปก หน้าปก
หน้าหน้าปกก็เป็นแพนเค้กอ่า
เออ เออ แปลว่าครบ แปลว่าครบ แปลว่าเรียง แปลว่าเรียงมาให้เรียงมาให้
เรียงอ่าแปลว่าที่เหลือที่เหลือก็คือเป็น Earn สามใบสามแอค
ใช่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 ก็สรุปคือรูปปกก็คือเป็นชุดยูนิฟอร์ม
อ่า ชุดยูนิฟอร์ม
ของ บี เอ็น เค
แปลว่าคุณก็ต้องหา
อ่า
ชุดที่เป็นเสื้อยืดเกงยีนอีก
ใช่ แต่ประเด็นก็คือ
คือ
ทำไมผมไม่ได้แพนเค้กบ้างเลย <laughs> ทำไมผมได้แต่ปก ปกแพนเค้กแล้วผมทำไมไม่ได้ ข้างในเป็นแพนเค้กบ้างเลย
รางวัลปลอบใจ
อ๋อ ทรงผมนี้
อ่ะ
ฮูป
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 คิดว่าฮูปทรงนี้คุ้นๆ
หนึ่งสองสามไม่ใช่ เกรซ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนี่เกสเหรอเดี๋ยวนะ
เนี่ยอ่าอ่า
ตะกี้ตะกี้เหมือนจะมี
ไม่มีไม่มีเกรซก็เราแค่ไม่รู้จักน้องยังไม่รู้จักน้อง
ใช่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 
อ่า ใบสองยังไม่ใช่ เอส เอส อาร์ นะครับ
ฮึบฮึบ
อันเนี้ย
เฮ้ย
สายร้อง สายร้องที่ขึ้น เอ็น ไฟว์ ร้องเพลง
ขอคิ้วหน่อยขอคิ้วหน่อย
ทำไมอ่ะ
อ่ะพอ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 
เนี่ย
อ่ะ
เอิร์ธ
เอิร์ธ
เอิร์ธเอิร์ธ
เอิร์ธ
เอิร์ธอันนี้เอิร์ธหนึ่งสองสาม
เอิร์ธชัวร์
ไม่ใช่ครับ ป๊อปเปอร์
ป๊อปเปอร์เฉย
พี่รุ่นสามพี่ใหญ่รุ่นสาม
น้องป๊อปนะฮะ
เออ โอ้
โอ้เจอหลอกเต็มๆเลยกับทรงผมนี้
เออ
ลงมาอีกที่ อันนี้
พิมพ์ปะ
อืม น่าจะพิมพ์
พิมพ์แบบฟู
อ่ะ
หนึ่งสองอีกนิด
ไป
เนี่ยพิมพ์
พิมพ์แหละ
พิมพ์น่าเห็นไหม
เอ อ
พิมพ์รุ่นสาม อืม อ่ะต่อต่อต่อแผ่นแผ่นสุดท้ายแล้วนะ
อ่ะ
แผ่นสุดท้ายนะ
เป็นยังไงสิ
เอส เอส อาร์ ไม่มานะ
ขาวจ้า
อ่าข่าวจ้า ดูต่อจ้า พิมพ์ก็เซมิแล้วนะ
ป๊อปเปอร์อีกหรือเปล่ามาอย่างนี้ป๊อปเปอร์อีกหรือเปล่า
อันเนี้ยก็น่าจะเป็นป๊อปเปอร์อีกแหละ
ได้ป๊อปเปอร์แหละ
เออหนึ่งสองสาม อ่า
น่าไม่โดนแกงแล้ว
อ่าโอเค อ่ามาถึงทีม
ขอ
บี ทรี แล้วล่ะ
อ่ะฝั่ง บี ที ละของ Earn
เออถ้าใครไปหาคลิปเก่าน้อง Earn ก่อนเข้าวงอะครับ ก็จะเห็นว่าเสียงน้องเอ้ยน้องมาสายร้อง แล้วก็เสียงจะออกโทนทุ้มด้วย
อืม
อ่า ถือว่ามีพลัง
นี่คุณนี่มี detail วะเนี่ย
อ่าก็ ก็อยากรู้จากน้องไง
เออ
เอออ่า
มันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็งอกมาเรื่อยแหละอืม
เออ นี
นี่่
close up Earn
ดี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 
นะแผ่นที่สอง
ถ้าเป็นรูปเสื้อยืดจะเป็นทรงนี้ไหมนะ
อืม ไม่แน่ใจเลยครับตอนนี้
แต่รู้แต่ว่ามันสีขาวอะครับ
ครับ พิมพ์
พิมพ์อีกแล้วเหรอ
ซ้ำแอค
อ่า แต่แท้
มีหกอันก็ยังจะซ้ำกันอยู่ อ่าน้องพิมพ์ อ่ะต่อมา ขาวครับ
ฮึบ
อืม
อืมเอ๊ะ
อืม
อืมอ่ะฮะ
น้องเกรซปะ
เป็นไปได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เกรซ
จะเป็นใครอีก ไม่ใช่เคสจะเป็น
มีรอยผมตรงเนี้ย
ไม่คุ้น
ไม่คุ้นเลยครับ ขออีกนิดนะครับ
อ่ะ คิดว่าเอิร์ธ
ฮะ เอิร์ธเหรอ
คิดว่าเอิร์ธ เอ้ยไม่ใช่ดิ เออคิดว่าเอิร์ธคิดว่าเอิร์ธ
ไม่รู้อะ ผมขอไม่เดาละ
ไป
หนึ่งสองสาม
ฮึบ ปึ๊บปึ๊บเอ๊ะ
เอิร์ธ
เอิร์ธน่ะ
อ่าน้องเอิร์ธ
เอ้ย
น้องเอิร์ธ
ถูกไว้เฮ้ย
แหมคุณก็ไม่ธรรมดานะครับ อ่ะ ต่อมา ขาวอีกหนึ่งใบ
มากับภาพ close up ฮะ
ผมดำมาก
อู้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 
โคสอัพมาก
มากันเบอร์นี้ ปล่อยแบบนี้
ผมว่า เราได้ป๊อปเปอร์คอมครับ
พูดเป็นเล่น
หนึ่งสองสาม
ป๊าบเข้าให้เราได้คอมแล้วจ้า
แต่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 คอม
คอมป๊อปเปอร์ฮะ
นี่ คอมป๊อปเปอร์ครับ
โอ้
ซื้อหกอันก็ได้คอมก็ได้ด้วยนะ
เออ
อ่ะ ต่อมาต่อมาใบ ที่สี่เอ้ย ใบสุดท้าย
ขาวอีกแล้ว และมาแบบนี้อีกแล้ว
Earn
เอิญ
Earn
Earn Earn Earn
หนึ่งสองสาม ได้ของตัวเองได้เหมือนปกสักที
เออ
เอ
เออออกนอกหน้านะเราเนี่ย
อ อะไร nothing
Nothing โอเค
โอเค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 เอ๊ะ เอส เอส อาร์ จะไม่มาจริงๆเหรอ อันนี้แบบหวังใจเหมือนกันนะเนี่ย
นี่หวังเล็กๆเลยนะ
หวังเล็กๆ จริงๆหวังเยอะด้วย
<laughs> คุณก็คุณก็ลงทุนกับ
ว่า ว่าช่องเราเนี่ยจะดวงดีบ้าง มา เรามาลุ้นกัน
มันขาวได้แล้วใบแรกก็ขาวแล้ว
ขาว นี
เพราะเป็นเอิร์น่เนอ
เป็น half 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 half
ชูสองนิ้วนะฮะ
ต่อมา ไปที่สอง
ขาวอีกแล้ว
อืม ก็หนีบมา อ่ะ เอิร์ธ
เอิร์ธ
จำผมได้
เราจำการบากนี้ได้
ใช่
เอ
น่า
อ คุณทำไปเล่นไป
อย่า
เซมิอีกแล้วนะ
อ่าฮะ ใบที่สาม
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ขอกระดาษเอา
เหมือน เหมือน เหมือนเป็น เหมือนเป็น
เป็นอะไรอีฟอีฟ อีฟ
อ๋อขนตาเอาโอเค
อีฟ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 แน่
เออ
ใบที่สี่ แม่จะไม่ยอมให้ เอส เอส อาร์ จะมาสักทีเลยใช่ไหม
ขาวอีกแล้ว ฮึบโอ้
อือหือ
โห
อื้อหือ
ห่างไกล
พีกอะซ้ำแอคด้วย
พีค พีค
ซ้ำแอคด้วย
ไปจ้า
จ้า อ่า โอเคนะครับอ่ะสุดท้าย
ท้าย ขาว
นี่นี่
หรือไม่ ขาวจ้า
ขาวจ้า
ฮึบ เอ้ย อันแน่ อัน
แพนเค้ก
แพนเค้กแหละ
แพนเค้ก
แพนเค้ก
แพนเค้กหนึ่งสองสาม
น่าน่ารักเชียวลูก เออแต่แพนเค้กก็ส่งนี้คนเดียวเลยมั้งในเซ็ต
อืม
อืมคุณพิจารณานานนะ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
โอเค
จริง
อ่าอย่างน้อยก็มีมาบ้างแล้ว
ๆโผล่มาบ้าง
อืม
ให้ ชื่นใจ
ชื่นใจ อ่ะ สุดท้าย
ไม่ต้องเดาครับ ใบนี้
ต้องเป็น Earn อยู่แล้วแหละ
อ่า
เออ
ฟู Earn อืม
นี่ดีนะเราไม่ชูสองนิ้วทุกรูปอะ
อ่ะต่อมา ใบที่สอง
ฮึบฮึบฮึบ
อื
เอ๊ะ
ม
เอ๊ะ อีกหน่อยดิ เฮ้ย โอ้
ให้ทายให้ทายไหม ผมนะ
เออ
จีจี
เออ จีจี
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 หนึ่งสองสาม
จีจี คนชื่อจี้นี่มันดีจริง
จีจีนะครับ อ่ะต่อมา
ๆ จีจีนี่ล่าสุดขึ้นอะไรขึ้นแคนดี้ป่ะ
อ่า อ่าใช่อ่ะ อันที่อันที่สาม
ขึ้นจากของบีของ
เออ
เอ็น ไฟว์ นะ
อืม
ทำไม บี ไฟว์ เฉย
เป็นไทยเป็นสาย เอ็น ไฟว์ เนี่ย ผมอย่างนี้อีกแล้วอ่ะเกรซ
อ่ะมีเพราะมีสองคนใช่ไหม
เกรซ เกรซ
อ่ะเกรซเกรซ
หนึ่งสองสาม
เกรซ
อืม ครับ อ่ะ ใบที่สาม เอ้ยใบที่สี่
ขาว
ขาว
และมา
ไม่ไม่ได้ละ เอส เอส อาร์ ผมอะ
และมาเป็นทรงนี้โอ้ยากเอ๊ะไม่คุ้นทำไมไม่คุ้นทรงนี้
อ่ะ น้องคนเนี้ยที่หน้าเหมือนปั่น
อ่ะน้องน้องน้องแพมเอ้ย
ไม่ใช่น้องแพม
ไม่ใช่แพมเออเอ้ยลืมชื่ออ่ะ
นั่นแหละแต่
คือจำได้อ่ะ
แต่จำได้ว่าน้องอ่ะหน้าเหมือนปั่น น้องคนเนี้ย เออ
เออ
นั่นแหละ เรามาจำชื่อน้องกัน เรามาจำชื่อน้องกัน
โอเคโอเคโอเค
หนึ่ง สอง สาม
น้องเฟรม
เฟ ม อ่า
และใบสุดท้าย
ไอ้สุดท้าย
ขาวไหมขาว
ขาว ไม่ได้ เอส เอส อาร์ แล้วครับ จบละ
นะฮะ
เข้าฟ่างอ่ะ
ข้าวฟ่าง
ไม่ใช่ป่ะ
เหรอ
อ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ หนึ่ง สองสาม
สองซ้ำ
อ๋อ
น้องพิมพ์
พิมพ์
น้องพิมพ์อ่ะ
พิมพ์ อ๋อ
หนูรักบ้านที่ยังลูก
เออ โอเค อ่ะ อ่ะ จบสักที
นะก็มีมาให้ชื่นชื่นใจคนละใบ
อืม อ่า ถูกต้อง
นะครับ
เรามาดูรายละเอียดดีกว่าสรุป
น่ะ
อ่า อย่างนี้ ถ้าเป็นรูปหน้าปกนะครับ
อ่ะ
อ่า อย่างที่คุณดุกได้กล่าวไว้ตะกี้ จะมี A B C กำหนดไว้อยู่เลย อ่า ด้านซ้ายล่าง
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีชื่ออยู่ อ่า
และโลโก้ของ
ใช่ครับ
บี เอ็น เค Third Generation นะครับ
แล้วก็ถ้าด้านในก็ อ่า จะไม่มีแล้วนะ
อ่าไม่มี
จะไม่มีละ แล้วก็โลโก้ตำแหน่งทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลย แต่ชุดเนี่ยจะเป็นชุดเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น
ใช่ก็เดี๋ยว
แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลายน้ำ BNK โฟร์ตี้เอท
อ่าแต่เป็น
อ่า
เอส เอ อาร์ เป็น ไอแอม
ถ้าเป็นเอส อาร์ จะเป็น ไอ แอม
เอออย่างนี้นี่เอง
ไม่มีตัวอย่างให้ดู
อย่าเออเอ้ยเสื้อเสื้อรุ่นสามจะมีขายปะเสื้อยืด
ไม่ชัวร์ครับ ยังไม่ ยังไม่เห็นอัปเดตในรอบนี้นี่อืม
เนาะ ไม่อัปเดตเนาะเอออาจจะต้องรอเดบิวต์
อืม ครับ
อีกทีนะครับและนี่ก็คือ photoset ของ
เออ
Third Generation
ใช่
บี เอ็น เค รุ่นสามนะฮะส่วนใครอยากเห็นหน้าอยากเจอหน้าน้องๆก็ขอให้ท่านมีดวงในการเข้าไปเชียร์เตอร์นะครับ
สำหรับนี้เราก็ลาไปก่อนแล้วกัน
ใช่แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมไปเตรียมมือให้พร้อมในการซื้อตั๋วของงานกีฬาสี
ใช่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 สรุปเราเอาที่นั่งเบอร์อะไรดีคุณ พันแปดไหม
พันแปดเหรอรวยๆอย่างเราใช่ไหม
รวยๆอย่างเราเน้นเน้นเข้าร่วม เน้นเข้าร่วม
ได้
เอออ่ะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
นะครับผมเดี๋ยวอ้าวอ๋อ
ทำไมครับ อันนี้คลิปนี้ส่วนตัวผม
อ๋อเหรอ
ตามหานี่ของผม
อ๋อเหรอโอเคโอเคได้ได้ได้
เออใช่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  อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีคัรับ
บ